การประเมินคุณภาพน้ำในลำน้ำแม่กลาง ซึ่งมีพื้นที่ชุมชนข้างลำน้ำแตกต่างกันโดยใช้การตรวจวัดทางกายภาพ ทางเคมี และสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังขนาดใหญ่ ชื่อผู้วิจัย เด็กหญิงศิริรัตน์ก้อนแก้ว เด็กหญิงภัทราพรอิ่มใจ และเด็กชายณัฐพัฒน์ศรีวงศ์ โดยมีคุณครูที่ปรึกษาคือ คุณครูสมศรีลินใจ และครูเมธาวี ไชยแก้ว คำถามวิจัยคุณภาพน้ำในลำน้ำแม่กลาง อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ แต่ละจุดแตกต่างกันอย่างไร ที่มาและความสำคัญ ลำน้ำแม่กลางมีจุดกำเนิดมาจากยอดดอยอินทนนท์ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ ไหลผ่านหมู่บ้านพื้นที่ตำบลบ้านหลวง ตำบลข่วงเปา ตำบลดอยแก้ว และตำบลสบเตี๊ยะ และไหลสู่แม่น้ำปิง สภาพปัจจุบันของอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ที่ประสบปัญหาการขยายตัวของหมู่บ้าน ชุมชนชาวเขาเพิ่มขึ้น ประชากรส่งผลทำให้ป่าต้นน้ำถูกบุกรุกทำลาย เกิดปัญหาน้ำท่วม ปัญหาขาดแคลนน้ำในการทำเกษตรในฤดูแล้ง รวมถึงปัญหาด้านคุณภาพน้ำในลำน้ำแม่กลางที่ไหลสู่พื้นที่ทำการเกษตรและชุมชนอำเภอจอมทอง ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของประชาชนในอำเภอจอมทอง ที่ใช้ลำน้ำแม่กลางในการอุปโภคบริโภค จึงควรมีการติดตามตรวจสอบคุณภาพน้ำในลำน้ำแม่กลาง สมมติฐาน 1 เพื่อศึกษาคุณภาพน้ำในลำน้ำแม่กลางอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ แต่ละจุดศึกษาแตกต่างกัน วัตถุประสงค์ 1 เพื่อศึกษาสมบัติทางกายภาพและทางเคมีในลำน้ำแม่กลางอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ 2 เพื่อประเมินคุณภาพน้ำในลำน้ำแม่กลางอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่โดยใช้สัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังขนาดใหญ่
ในการวิจัยนะคะ การศึกษาครั้งนี้ทำการตรวจวัดระหว่างวันที่ 18-19 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2568 ค่ะ โดยจะอยู่ในระยะเวลา 12 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกาค่ะ วิธีการดำเนินการวิจัยนะคะ 1 คือขั้นตอนการเตรียมการวิจัยค่ะ โดยจะเริ่มจากการศึกษา เอกสารและวิจัยที่เกี่ยวข้องค่ะ จากนั้นจึงดำเนินการลงพื้นที่สำรวจลำน้ำแม่กลางบริเวณจุดต่างๆ ค่ะ แล้วก็ทำการเตรียมอุปกรณ์ที่จำเป็นขั้นตอนที่ 2 ค่ะ ขั้นตอนการดำเนินการวิจัยค่ะโดยจะตรวจวัดปัจจัยทางกายภาพและทางเคมีของน้ำค่ะ โดยการวัดความกว้างความลึกของน้ำจะใช้ตลับเมตรค่ะ การวัดอุณหภูมิของอากาศและอุณหภูมิของน้ำจะใช้เทอร์โมมิเตอร์ค่ะ การตรวจวัดความโปร่งแสงของน้ำจะใช้หลอดวัดความโปร่งแสงค่ะ การตรวจวัดค่าความเป็นกรดเป็นด่างของน้ำจะทำการตรวจโดยการใช้ pH meter ค่ะ การวัดค่าออกซิเจนที่ละลายอยู่ในน้ำจะใช้ชุดตรวจ DO ค่ะ การวัดค่าการนำไฟฟ้าของน้ำจะใช้เครื่อง conductivity meter ค่ะ การวัดปริมาณไนเตรตในน้ำโดยใช้ชุดตรวจ ทดสอบภาคสนามไนเตรตค่ะ และอันสุดท้ายคือการวัดปริมาณฟอสเฟตในน้ำโดยใช้ชุดตรวจ ภาคสนามฟอสเฟตค่ะ ขั้นตอนถัดมานะคะ จะเป็นการเก็บตัวอย่างสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังขนาดใหญ่ และจำแนกชนิดของสัตว์ค่ะ แล้วก็นำสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังขนาดใหญ่ชนิดต่างๆนะคะ ในแต่ละจุดที่เก็บตัวอย่างมาค่ะ มาให้คะแนนตาม BMWP score ค่ะ แล้วก็รวบรวมคะแนนของสัตว์แต่ละชนิดนะคะ แล้วก็นับจำนวนชนิดของสัตว์ที่สามารถให้คะแนนได้นำค่าที่ได้มาหารรวมกับคะแนนของสัตว์แต่ละชนิดค่ะ แล้วเราจะได้ค่าเฉลี่ยออกมานะคะ และนำค่าเฉลี่ยนั้นไปเปรียบเทียบกับตารางค่ะ
การวิจัย 1. จุดศึกษาบริเวณน้ำตกสิริภูมิ ดอยอินทนนท์ บริเวณด้านข้างเป็นพื้นที่สำหรับนักท่องเที่ยวเดินชมธรรมชาติ มีไม้ยืนต้น พื้นท้องน้ำเป็นกรวดและก้อนหินขนาดใหญ่ จุดศึกษาที่ 2 บริเวณน้ำตกแม่กลางข้างลำน้ำมีต้นไม้ขนาดใหญ่ปกคลุม มีเพิงร้านค้าขายอาหารสำหรับนักท่องเที่ยว มีที่นั่งริมน้ำ พบการทิ้งเศษขยะอาหาร พื้นท้องน้ำเป็นก้อนหินโขดหินขนาดใหญ่ จุดศึกษาที่ 3 บริเวณลำน้ำแม่กลางหลังเทศบาลตำบลจอมทอง ข้างลำน้ำมีกอไผ่ขึ้นอย่างหนาแน่น เป็นหมู่บ้านพื้นที่ชุมชนตลาด มีท่อระบายน้ำของเทศบาลปล่อยน้ำทิ้งลงในแม่น้ำ พื้นท้องน้ำเป็นกรวดขนาดเล็ก และทรายหยาบทรายละเอียดริมน้ำ จุดที่ 4 บริเวณลำน้ำแม่กลาง มาบรรจบกับแม่น้ำปิง มีแปลงปลูกลำไยของเกษตรอยู่ใกล้ริมน้ำ พื้นท้องน้ำเป็นกรวดขนาดเล็ก หยาบและทรายละเอียดบริเวณริมน้ำค่ะ การศึกษา ผลการตรวจวัดปัจจัยทางกายภาพและเคมีในลำน้ำแม่กลางอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ ที่มีพื้นที่ชุมชนข้างลำน้ำแตกต่างกัน พบว่าสมบัติทางกายภาพของน้ำในลำน้ำแม่กลางแต่ละจุด มีความแตกต่างกัน โดยจะมีจุดที่ 1 มีความกว้างเฉลี่ยของลำน้ำน้อยที่สุด อัตราเร็วเฉลี่ยของกระแสน้ำ ค่าความโปร่งแสงเฉลี่ย ค่าปริมาณออกซิเจนที่ละลายน้ำสูงสุด จุดศึกษาที่ 2 มีค่าความลึกเฉลี่ยสูงสุด และไม่พบปริมาณฟอสเฟต จุดศึกษาที่ 3 มีค่าอัตราเร็ว กระแสน้ำเฉลี่ยต่ำสุด มีค่าปริมาณฟอสเฟตสูงสุด และจุดศึกษาที่ 4 มีความกว้างของลำน้ำเฉลี่ยสูงสุด มีค่าความโปร่งแสงเฉลี่ยต่ำสุด และมีค่าการนำไฟฟ้าต่ำที่สุดค่ะ การสำรวจจำแนกสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังขนาดใหญ่ในแต่ละจุดศึกษา จากตารางพบว่าจุดศึกษาที่ 1 จะพบตัวอ่อนของแมลงชีปะขาวตัวแบน ทั้งจุดศึกษาที่ 1 3 และ 4 ค่ะ นอกจากนั้นเราจะสังเกตพบว่าตัวอ่อนแมลงเปาะหนามซิโก้ยังสามารถตรวจพบได้ทุกจุดศึกษายกเว้นจุดศึกษาที่ 3 ค่ะ การสำรวจและจำแนกสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังขนาดใหญ่ พบว่าจุดศึกษาที่ 1 มีค่า BMWP score และค่า ASTP สูงสุดที่ 6.8 รองลงมาคือจุดศึกษาที่ 4 5.1 จุดศึกษาที่ 3 5 และจุดศึกษาที่มีค่า ASTP score ต่ำสุดที่ 2 ค่ะ ผลการศึกษา ผลการตรวจวัดปัจจัยทางกายภาพและเคมีในลำน้ำแม่กลางอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ ที่มีพื้นที่ชุมชนข้างลำน้ำแตกต่างกัน พบว่าสมบัติทางกายภาพของน้ำในลำน้ำแม่กลางแต่ละจุด มีความแตกต่างกัน โดยจะมีจุดที่ 1 มีความกว้างเฉลี่ยของลำน้ำน้อยที่สุด อัตราเร็วเฉลี่ยของกระแสน้ำ ค่าความโปร่งแสงเฉลี่ย ค่าปริมาณออกซิเจนที่ละลายน้ำสูงสุด จุดศึกษาที่ 2 มีค่าความลึกเฉลี่ยสูงสุด และไม่พบปริมาณฟอสเฟต จุดศึกษาที่ 3 มีค่าอัตราเร็ว กระแสน้ำเฉลี่ยต่ำสุด มีค่าปริมาณฟอสเฟตสูงสุด และจุดศึกษาที่ 4 มีความกว้างของลำน้ำเฉลี่ยสูงสุด มีค่าความโปร่งแสงเฉลี่ยต่ำสุด และมีค่าการนำไฟฟ้าต่ำที่สุดค่ะ การประเมินคุณภาพของน้ำในลำน้ำแม่กลางอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่โดยใช้สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังขนาดใหญ่ พบว่าจุดศึกษาที่ 1 มีจำนวนวงของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังขนาดใหญ่มากที่สุด มีผลการประเมินคุณภาพน้ำตามมาตรฐานคุณภาพน้ำได้แหล่งน้ำผิวดินระดับ 2 น้ำคุณภาพค่อนข้างดี ส่วนจุดศึกษาอื่น ๆ มีคุณภาพน้ำตามมาตรฐานคุณภาพในแหล่งน้ำผิวดินระดับน้ำผิวดินระดับที่ 3 น้ำคุณภาพปานกลางค่ะ